เขาเรียกอะไรนะ โทโคยากิ
ทาโกยากิ
ทาโคยากิอ๋อวันนี้เราจะมาชิมทาโกยากิไต้หวันนะครับ มี3ราคาครับ อันนี้6ชิ้นใช่ไหม45เนี่ย
ใช่พี่
9ชิ้น65ก็12ชิ้น80 บาทนะครับ ก็เป็นเหมือนของไทยเลยใช่ไหม จะทำอ๋อมันทำคล้ายๆขนมโคกเนี่ย ตอนนี้เราสั่งไป65 บาทเลี้ยวซื้ออู่2อันนะครับเหรียญเกอร์นะครับเดี๋ยวจะซื้อไปชิมดู45 บาทอันหนึ่ง ซื้ออู่ ตอนนี้เราสั่งไป3ชิ้นนะครับ65 บาท2กล่องแล้วก็45 บาท1กล่องนะครับ แม่ค้ากำลังทำให้นะครับ อ๋ออันนี้จะเป็นปลาหมึกนะครับ ปลาหมึกใส่เครื่องทอดนะครับปลาหมึกอย่างละชิ้น ก็โรยด้วยอะไรมันเป็นอะไรชีสใช่ไหม
น่าจะเป็นชีส
ใส่ปลาหมึกแล้วก็ที่แรกมันน่าคล้ายๆกระเทียมเจียวอ่ะ อันนี้เป็นแป้ง ปรุงแป้ง ไอ้นี่เขา อ๋อ อันนี้เป็นกระเทียมไหมอ๋อมันเครื่อง แล้วก็พลิกขึ้นแบบนี้อ๋อ
不会啊，共款彼个环球路彼间彼个啊。
ดูวิธีทำทาโกยากิของไต้หวันครับ
等到天荒地老啊！我。啊，无欲，无在彼个啥偌久啊？早来尔啦。
คล้ายๆทำขนมโคกนะ
无啊，咱真正较过来钱啊！我又无爱。
อันนี้คืออะไรเนี่ย
คืออะไรคือ
คล้ายๆน้ำมันอ่ะ
น่าจะคล้ายๆ
<laughs> น้ำมัน แต่จะเป็นน้ำมันอะไรไม่รู้ใช่ไหม แม่ค้าบอกให้เราเลือกนะครับว่าจะเอารสชาติไหน อันนี้เราก็ไม่รู้ <laughs> เพิ่งเคยซื้อกิน แต่อันนี้ก็คือแปลเราเป็นพริกไทยนะครับอันนี้ก็เป็น เอาอันนี้คือ ผงเผ็ดอันนี้คือพริกไทย มีซอสชีสมีอะไรเนี่ยแหละครับ
气血没润的，像咱们女的呀，气血不足，用什么都没有用的。那这我营养价值高，吃了以后容光焕发，这夫妻关系都好。
是真有你说的那么好吗？我可听说手工你们来找我。确实酸爽开胃。
ก็มีเครื่องเยอะอยู่นะ อันนี้น่าจะเป็นน้ำพวกน้ำซอส ใส่พวกซอสเข้าไปอีก อันนี้เป็นชีสเป็นอะไรเป็นเนยเนาะ
มายองเนส
เอามายองเนสใช่ไหม
ใช่
生意真不错，今天趁着太阳大，再多晒点。哎，佳佳，你明天几点
บอกเขาแยกแยกก็ได้
เออ
慢熟凉拌。
ให้เขารวมเลยนะ
เออ那个两个可以啊 เอาบ่เป็นหยังแยกรถมันจะค่อยให้กันนะโอเคโอเค好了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 เออเออเอารวมละ
来，好了。
ฮะ
两个。